ผงนัวค่ะ โอ้ ลมแฮง <laughs> พริก เอ้ย พริกผงใส่ไปแล้ว ผงนัวใส่ไปแล้ว ลมมันพัดเมื่อกี้ ข้าวคั่วด้วยจ้ะ ใส่ไปเลย
หอมรวมนะคะ
ราดลงไปเลย มาเด้อจ้ะพี่น้อง ก้อยปลาซิวเนาะ เขมรบ้านหนูเขากีเฮาทา ก้อยไตรจังหวา จะงันจะงันนี่เลยจ้ะ วันนี้อยู่สวนเด้อจ้ะ สวนพี่ชายเนาะ ปลูกผักทุกอย่างเด้อจ้ะ โอ้ย บรรยากาศดีแฮง สด หวานจ้วยเลยจ้ะ อันนี้ใหญ่มาก